อ่ะ
มันเสียงดังมาก
พี่เจมส์เริ่มเลย
ยอดเยี่ยมเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับรูปที่เราลง
ครับ วันนี้รูปที่เราลงวันนี้อะครับ
เออ
ก็เป็นรูปพรีเวดดิ้งแหละแล้วก็ feedback น่ารักดีครับหมายถึงว่าทุกคนก็แบบว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน มายินดีเยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ก็ทุกคนก็แบบว่าก็บอกเลยว่าแบบเอ้ยทำไมหวานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับผม
คือจริงๆอ่ะผมอะอยากถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกันแบบที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าคือจนสุดท้ายแล้วบ้านมันก็ยังแบบไม่ได้เรียบร้อยยังไม่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคืออยากให้มันแบบเป็น feel แบบ คืออยาก คล้ายๆแบบเราอยู่ในบ้านแต่ว่าพอยสำคัญอ่ะคือเราอยากเอาน้องหมามาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยแบบลูกๆของเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
เห็นภาพที่ออกมามันได้ดั่งใจไหมหลายคนรู้สึกโอ้โหมันเป็นแบบ
จริงๆก็แบบว่าน่ารักดีครับหมายถึงว่าที่ผมดูเองผมก็ชอบอะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารักครับก็เป็นความทรงจำอันหนึ่ง
อ่ะซึ่งโพสต์แรกรูปแรกมันสื่อถึงอะไร ที่มันดูมีอะไรมาบังหน้าแบบหลายคนก็จินตนาการ
ก็ <laughs> จินตนาการเลยฮะ
ใช่
หมายถึงว่ารูปไอ้ขาวดำมาเหรอครับ
ใช่ภาพแรกโพสต์แรก
อ๋อครับผมก็ มันก็เป็นแบบหวานๆที่แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย มีแบบเฉียดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แต่คนเข้าไปถามเขาไปแซวเยอะ
ใช่ใช่ครับคนมาแซวเยอะแซวเยอะแซวเยอะ
เป็นไงบ้างชีวิตกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาแบบ จะเต็มตัวแล้วอย่างเงี้ยเออ
จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามแบบเตรียมทุกๆอย่างไว้อะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าแต้วบอกว่าเราได้เลิกแล้ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเราคุยกับแต้วแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่คุยแล้วคุยแล้ว
ใครก่อนใครก่อน
ผมก่อนครับ
เตรียมตัวทันไหมอะพี่เจมส์
เร็วมาก
ประกาศเลิกเลย
แสดงว่าเราครึ่งมกรา
ว่าแต้วมกรานะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ธันวานี้ครับธันวานี้
อุ๊ยยินดีด้วยจะมีเมียแล้ว
วันที่ เธอจะบอกวันได้เลยไหมเธอบอกวันไปเลย
มันว่านี่
จริงๆก็บอกได้บอกได้บอกได้ครับ
วันไหนคะวันไหนคะ
เป็นตอนนี้ที่ได้มากันมาเป็นวันที่19ธันวาครับ
เจมส์คิดแล้ว
อ๋อใช่ครับ
พี่เจมส์ถึงขั้นดูว่า
ดูว่าไอ้ยวันนี้วันอะไรนะ
ถูกหรือเปล่า
วันนี้วันอะไรวะใช่ใช่ครับ
มันอาทิตย์หน้าแล้วนะ
เร็ว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พิธีมั่นแต่งในวันเดียวกันเลย
จริงๆก็ใช่แหละครับหมายถึงว่าคือ วันนี้เป็นวันที่แบบคุยกันไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละแล้วก็เตรียมงานไว้สักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เธอเตรียมงานกี่เดือนกี่ปี
เธอแบบมาเร็วแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่ครับก็เตรียมงานไว้สักระยะ
อ๋อ
มาแซงพวกไปหมดเลย
ใช่
แปลว่าจริงๆเจมี
เธอปาดหน้าทั้งคู่เลยเหรอ
แซงพวกไปหมดเลย
คิดว่าเพื่อนเพื่อนที่รู้แบบเขาเตรียมตัวทันไหมคะ
แต่ว่าคือจริงๆอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบได้มีโอกาสกิ้งกังบอกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ณวันนี้มันเหลืออีกอาทิตย์เดียวมันยังติดขัดอะไรไหมหรือว่ามันทุกอย่าง flow
ถ้าเกิดณวันนี้แล้วกันนะครับก็ยังถือว่า flow อยู่ทุกอย่างก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่เจมส์ดูไม่เขาเรียกไงไม่ลุกลี้ลุกลนเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาแต่งงานเขาจะรู้สึกว่าไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังไม่เสร็จ
ดูไม่เดือดร้อน
อ๋อ เออผมอาจจะลืมไปบางอัน <laughs> ไม่แต่ว่าคือเรียกว่าเราคุยเราทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละครับหมายถึงว่าคือทำงานมาสักระยะแล้ว
พี่เจมส์จะมีแขกที่เตรียมไว้ประมาณกี่คนคะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับคือจริงๆ งานเนี้ยมันจะเป็นงานที่ เป็นงานแต่งงานมั่นให้กับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับเราก็เชิญเป็นงานพิธีที่เราจะทำให้กับผู้ใหญ่แต่ว่าพอถ้าเกิดว่างานเด็กๆอ่ะจะมีงานเด็กๆแยกไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อีกเดือนหลายเดือนผ่านไป
ใช่ใช่ใช่ครับนั่นก็เป็นงานเด็ก
อันนี้คือจัดที่นี่หรือว่าจัดที่บ้าน
อันนี้จัดที่กรุงเทพครับจัดที่กรุงเทพครับ
อยากรู้เพื่อนเจ้าบ่าวคือใคร
ไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าวครับไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าว
อ๋อมันเป็นงานแบบ
เป็นงาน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 
อ๋อเป็นงานที่เป็นพิธีส่งแหวนให้ผู้ใหญ่ก่อน
ใช่ครับเป็นงานผู้ใหญ่แต่ว่าแต่ว่าอย่างเกฟวลินทร์ก็ต้องไปชัวร์อยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าอย่างทุกๆงานอะไรเงี้ย
เจ้าสาวเป็นยังไงบ้างเขาตื่นเต้น
มีใครที่เราบอกว่าไม่ต้องไปก็ได้ไหม
อย่างเกมวลินทร์เนี่ยเราคาดหวังซองไหม
ขอไป ซองหรือทองเนี่ย
เออเฮ้ย
พูดเลยพูดเลย
เออใช่ต้องพูดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ต้องทองต้องทองแล้วตอนนี้ทองแล้ว
ให้สื่อเลยผ่านสื่อเลย
คือเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมบอกเขาไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้อะไรเงี้ย
เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปรอแบบรอลูกเลยแล้วกันอะไรเงี้ยบอกว่าคือบอกเฮ้ยมันไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้นานแค่ไหนถูกต้องไหมคือมันต้องงานนี้
เฮ้ย
เออ
อย่างน้อยก็ต้องแบบ
5 บาทอ่ะ
ของแม่กุ้งต้องมา
10 บาท10 บาท
โอ้เมื่อกี้ในใจคือ2 บาทเลย5 บาทเลยฮะ
เฮ้ย 5 บาทเลย
ไม่ได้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 
2 บาทมันยังไม่ถึงแสนเลยมัน เราเป็นพระเอก
ต้อง5
ไม่ได้
สมศักดิ์ศรี
บาท
ใช่เรารู้จักกันมาแบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ พี่ชายคนแรกในวงการก็ควรจะแบบ ปีละบาทเลยเหรอ
เออ
ให้มันเข้ากับมิตรภาพของเรา
เอางี้แล้วกันแบบมันคงเป็นสิบสิบปีผมหารสองให้สักห้าแล้วกันสัก5 บาทสัก 5 บาท
อุ้ยเรามักน้อยไปเปล่า
เออมันอันเนี้ยหยามเกตหยามพี่เกต
เขาเป็นลูกเจ้าของ แล้วเขาเป็นลูกเจ้าของร้าน
อ๋อ
ร้านทอง
ทองเลย
อ๋อพี่เกก็ไม่รู้จะ อ่า แบบสิบบาทแล้วกัน10 บาทแล้วกัน
คาดหวังจะได้จริงไหม
ครับ
คาดหวังจะได้จริงไหมนะ
ตั้งแต่บาทหนึ่งผมยังไม่กล้าเลย
อยากเจมส์พอมันแต่งงานพิธีวันที่19ผ่านไปมันจะต้องใช้ชีวิตครอบครัวแล้วเรามีภาพนั้นนะ
ภาพครอบครัว
ไม่ คือไม่ได้มีภาพครอบครัวอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าคือทุกอย่างมันก็จะคงดำเนินไปแบบเป็นปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมว่ามันคือมันก็เป็นแค่พิธีกรรมอันหนึ่งที่เราแบบว่าทำให้เพื่อเป็น
เออ
official ที่เราจะทำให้แบบว่าทั้งตัวเจ้าสาวเองแล้วก็ตัวแบบครอบครัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นพิธีกรรม
เจ้าสาวเราตื่นเต้นไหมเนี่ย เจ้าสาว
เขาชิลเหมือนเราไหม
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ตื่นเต้นนะครับ
เรา
แต่เขาไม่รู้ว่าใกล้ๆวันแล้วมันจะแบบว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าเขานิสัยเหมือนเราเลยคือ
<laughs> ก็ชิวๆชิวๆแหละครับแต่ว่าคือต้องบอกว่าในความชิลเนี้ยมันแบบมันถูกเตรียมมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเหลือทุกวันนี้ก็คือนั่งนอนให้หลับตื่นมาหน้าใสสวมแหวน
ครับก็พักผ่อนให้สบาย
จริงๆคือไม่ได้เรียกว่า ฟ้าแลบอะไรเพราะจริงๆก็คือมี
เตรียมการมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็มีการคุยมานานแล้วแหละครับ
เจมส์คิดว่ามันจะเหมือนในละครที่เราเล่นมาไหมเพราะเราเล่นทั้งพีเรียดเล่นทั้งปัจจุบัน
ภาพแต่งงาน
เออก็จริงครับ เออไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นในงานว่าเป็นยังไงแต่ว่าผมว่าคงต้องมีตื่นเต้นกว่าถ่ายละครแน่ๆครับแน่แน่แน่
กลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะ
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
จะร้องไห้ไหม
อุ้ย
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับ แต่ว่าปลื้มปลื้มครับปลื้มครับ
โอเคขอบคุณเจ
โอเคขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่กด